แหล่งจ่ายไฟชนิดแบบ switching นะแบบ switching นั้นนะครับนะไอแบบนี้ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปเลยนะพบเห็นมากเลยในชีวิตประจำวัน นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดทุกประเภทนะครับหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะฮะ นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะ แบบนี้ข้อดีของแบบ switching นะครับนะก็คือมีขนาดเล็กนะสามารถ นะให้กำลังไฟฟ้าสูง นะใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ นะเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องรับโทรทัศน์เครื่องรับวิทยุนะเครื่องปรินเตอร์เครื่องโทรสารเครื่องเล่น วี ซี ดี ดี วี ดี นะ ดี วี ดี เครื่องรับจากสัญญาณดาวเทียมโน้ตบุ๊กนะเครื่องชาร์จโทรศัพท์นะเครื่องอินเวอร์เตอร์นะอันนี้ใช้ปัจจุบันนี้ใช้เยอะมากเลยนะครับนะ แบบ switching นะครับแบบ switching นะที่นี้กูจะมีนะครับมีทุกอ่า switching แต่ละตัวนะครับนะคอมพิวเตอร์กูก็มีเครื่องรับโทรทัศน์ก็มี นะปรินเตอร์ก็มีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะได้ทดลองกันได้วัดกัน แบบ switching นี้กูจะเน้นเรื่องแล้วนะแหล่งจ่ายไฟแบบ switching นะครับ อ่าอันนี้ switching นะครับนะ power supply เป็นแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนระดับแรงดันกระแสตรงแรงดันต่ำให้เป็นแรงดันสูง นะครับหรือจากแรงดันสูงให้เป็นต่ำต่ำเป็นสูงนี่สามารถนะกระทำได้นะทำได้นะครับแบบ switching นี่สามารถทำได้ นะ ภาคจ่ายไฟแบบ switching นั้นแตกต่างแบบธรรมดาคือหม้อแปลงทำหน้าที่แค่แปลง นะ แปลงจากหน่วยหนึ่งไปอีกหน่วยหนึ่งซึ่งต่างจาก switching นะครับก็คือจากแปลงจากสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือหนึ่งร้อยสิบโวลต์ไปสู่หลายๆหน่วย แล้วก็คือสามารถนะแยกแยกออกมาได้ว่าจะต้องการไฟแรงดันไฟกี่โวลต์กระแสกี่แอมป์นี้สามารถเลือกได้ นะ switching สามารถทำได้ นี่คือข้อดีของ switching นะฮะ ตอนนี้นะเราจะเรียนภาค switching นะเราต้องรู้หลักการเบื้องต้นของ switching power supply ซะก่อน อ่ะตอนนี้เรามาดูนะครับ switching supply เรามาดูบล็อกไดแกรมของเขา อ่า อ่าตอนนี้ นะหลักการทำงานของ switching อ่า switching power supply switching power supply มีองค์ประกอบพื้นฐานที่คล้ายคลึงกัน และไม่ซับซ้อนมากหัวใจสำคัญก็คือ นะอยู่ที่ภาค converter converter คือส่วนนี้ นะภาคนี้ converter ประกอบด้วยอะไรบ้าง นะ converter ประกอบไปด้วยบ้างนะครับตอนนี้ เราก็มาดูก่อนบล็อกอันนี้เป็น block diagram อ่าเป็น block diagram อ่าเนี่ยเป็น block diagram ก็ประกอบด้วยนะครับนักศึกษาต้องทำการจดไว้นะครับตัวนี้ นะนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะฮะ switching power supply อันดับแรกมาดูวงจรฟิลเตอร์และวงจร rectifier วงจรฟิลเตอร์และวงจร rectifier ก็คือส่วนที่เป็นอะไรครับนะ แปลงไฟนะครับไดโอดใช่ไหมครับแปลงไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรง นี่ ก็คือ ส่วนที่เป็นวงจรแล้วฮะอันนี้ไฟสองร้อยสิบโวลต์เข้ามา ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้กับส่วนนี้ นะสองร้อยโวลต์เข้ามาผ่านไดโอด bridge นะครับสี่ตัว แล้วก็จะผ่าน C แล้วฟิลเตอร์นะ C ตัวนี้ สี่ร้อย โวลต์ C filter แปลงกระแส สลับเป็นกระแสตรง นะนี่ส่วนนี้ นะวงจรฟิลเตอร์ ดูรูปนี้ อันนี้ อยู่ตรงไหนครับส่วนไหน อันนี้ก็คืออยู่ ส่วนนี้นะครับผ่านฟิว ผ่านไดโอด bridge สี่ตัวนะครับผ่าน C filter อันนี้จะใช้นะฮะสองตัว สองตัว รูปนี้ อันนี้นะครับ switching สองร้อยโวลต์เข้ามานี่เป็นของโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ switching นะครับอ่า ส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์และ rectifier นี่ rectify ไดโอด bridge สี่ตัวผ่าน C เอ ซี เป็น ดี ซี นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูช้าๆนะครับตอนนี้นี่เป็นของเครื่องรับ โทรทัศน์นะครับ switching ก็คือส่วนนี้ สองลงมาไดโอด bridge สี่ตัว อ่าแล้วก็ผ่าน C filter อ่าอันนี้จะเป็นของจอคอมพิวเตอร์ ไดโอด bridge สี่ตัว อ่า C filter อันนี้จะเป็นรูปใหญ่หน่อยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบอร์ดใหญ่ ไดโอด bridge สี่ตัวนะครับ C filter ไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge นี้จะใช้แล้วครับ ใช้ตัวนี้นะครับไดโอด bridge จะใช้เป็นแบบสำเร็จรูป นะแล้วก็ C filter สังเกต C filter ฟิว ไดโอด bridge C filter แล้วก็หม้อแปลง switching อ่าอันนี้จะเป็นของ อ่า ดี วี ดี นะ ดี วี ดี ไดโอด bridge สี่ตัว C filter นะหม้อแปลง switching นะอันนี้เป็น switching ของ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ไดโอด bridge สี่ตัว C filter นะฮะ อันนี้เป็น เครื่องชาร์จยุงนะฮะเครื่องชาร์จยุงไฟสองร้อยโวลต์เข้ามานะ เข้ามาปุ๊บผ่านไดโอดไดโอดนะครับอันนี้เราจะมันจะใช้ตัวเดียวนะครับไดโอด half wave ต่อแบบ half wave แล้วก็ C สี่ร้อยโวลต์ นะฮะ C สี่ร้อยโวลต์ อันนี้นะครับ ส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์ อ่าส่วนที่เป็นวงจรฟิลเตอร์และที่ rectifier อันอีกอันหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นวงจรคอมพิวเตอร์คือส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย อ่า power นะ power ภาค power บางตัวนั้นจะเป็นแบบทรานซิสเตอร์ นะใช้ทรานซิสเตอร์ใช้ MOSFET ใช้ ไอ ซี แล้วแต่ นะครับ นะส่วนที่เป็นภาค power ตัวนี้นะครับตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะใช้ power MOSFET นะ ไดโอด bridge rectifier ส่วนวงจร converter คือส่วนนี้ ใช้อะไรฮะ อันนี้คือใช้ MOSFET นะครับ ใช้ MOSFET ตัวนี้ใช้นะฮะทรานซิสเตอร์ นะส่วนที่เป็น power นะครับ อันนี้ใช้ นะ power MOSFET นะ power MOSFET อันนี้ใช้ นะฮะ อันนี้ใช้ ไอ ซี นะครับ นะ ใช้ ไอ ซี นะครับใช้ ไอ ซี ตัวนี้ใช้นี่เป็นของเครื่องรับโทรทัศน์นะครับ ตัวนี้ใช้ นะ อ่านี่ใช้ ไอ ซี นะฮะ นะ ไอ ซี อ่านี่ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge นะไดโอด bridge C filter แล้วก็ใช้ละ ไอ ซี ไอ ซี switching นะฮะ ตัวนี้ใช้ นะใช้ ไอ ซี switching ไดโอด bridge C filter ไอ ซี switching อ่าตัวนี้นักศึกษานะเราก็รู้แล้วว่านะฮะ นะ ส่วนที่เป็น power นี้มันก็จะมีนะฮะใช้ ไอ ซี ใช้บางตัวใช้ ไอ ซี บางแบบใช้ ขึ้นอยู่กับการออกแบบใช้ ทรานซิสเตอร์ใช้ MOSFET หรือใช้ ไอ ซี นะ ส่วนที่เป็นหม้อแปลง switching คือส่วนนี้นะครับหม้อแปลง switching หม้อแปลง switching หม้อแปลง switching คือส่วนนี้ หม้อแปลง switching คือส่วนนี้ นะครับหม้อแปลง switching นะครับส่วนนี้ นะส่วนนี้คือหม้อแปลง switching ก็จะมีอยู่หลายแบบ หม้อแปลง switching ไดโอด bridge C หม้อแปลง switching นี่ใช้แล้วฮะทรานซิสเตอร์ นะครับทรานซิสเตอร์ มันจะเสียเวลาหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร อันนี้ใช้แล้วฮะ ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ นี้ใช้ MOSFET อันนี้หม้อแปลง switching ส่วนนี้ นี่หม้อแปลง switching คือส่วนนี้ หม้อแปลง switching ส่วนนี้ นะฮะ หม้อแปลง switching ส่วนนี้นะครับ หม้อแปลง switching ส่วนนี้นี่เป็น อินเวอร์เตอร์นะครับหม้อแปลง switching นี่เราระบุได้นะครับ <coughs> แล้ว ไอ้ส่วนที่เป็นวงจรเรียงกระแส ส่วนที่เป็นวงจรเรียงกระแสนะจะต่อแบบ half wave นะครับวงจรเรียงกระแส ออกจากหม้อแปลง switching ก็เป็นแล้วฮะวงจรเรียงกระแสคือส่วนนี้ อันนี้ใช้ไดโอดตัวนี้ ใช้ตัวหนึ่งสองตัวก็ได้แล้วแต่นะครับ ออกกี่โวลต์สามารถระบุได้ แรงดันกี่โวลต์ส่วนออกนะครับ หม้อแปลง switching ก็คือส่วนออกนี้นะที่เป็น เลือกวง ส่วนที่ออกมา ส่วนที่เป็นวงจรเรียงกระแสที่ออกมานี่ คือส่วนนี้ไดโอดตัวนี้ อันนี้นะก็คือส่วนนี้ อันนี้ไดโอด ไดโอดออกมากี่โวลต์ส่วนนี้ก็คือนี่นะครับ ส่วนที่เป็นออกมาเนี่ย จอเรียงกระแสส่วนนี้ ที่ออกมา อ่า ส่วนนี้นะครับ switching ก็คือส่วนที่ออกมา หม้อแปลง switching ส่วนที่ออกมาก็คือนี่ จะเป็นไดโอดออกมาแยกออกมาก็จะเป็นไฟต่างๆเป็นไฟต่างๆนี่ นะฮะกี่โวลต์ นะเป็นไฟออกมาต่างๆ แล้วก็ยังต่อไปยังอะไรฮะไปยังโหลด อ่าแล้วจากโหลดมาจะมามีวงจรควบคุมเขาเรียกวงจรพันวิดมอสเป็นตัวควบคุมถ้านะครับนะถ้ากระแสที่จ่ายให้กับโหลดน้อย นะ ตัวนี้ก็จะสั่งโหลดโหลดก็จะไปสั่งวงจรพันวิดมอสให้นะผลิตนะกระแสเพิ่มมากขึ้น หรือถ้าโหลดนะครับกระแสไหลมากนะ วงจรพันวิดมอสก็จะไปควบคุมนะให้วงให้ converter ส่วนนี้นะชุดนี้ให้ผลิตนะพันน้อยๆหน่อย นะ คือถ้ามากเกินให้ไปลด นะถ้าน้อยเกินให้ไปเพิ่มนะส่วนนี้จะทำหน้าที่เป็นวงจรพันวิสมอสนะไม่ว่าจะเป็น power transistor นะ MOSFET หรือ ไอ ซี นี้ก็จะใช้หลักการเดียวกันนี่คือเป็น block diagram ที่สำคัญที่สุดนะครับในการ นะในการที่เราจะเรียนภาค Switching Power Supply ถ้าเราได้บล็อกนี้ block diagram นี้แล้วนะครับภาค Switching Power Supply นี้นะเราก็สามารถที่ไล่โดยไม่มีปัญหา นะก็จะมีแค่นี้นะครับนักศึกษาจดไว้นะครับตัวนี้ สำคัญที่สุด นะองค์ประกอบพื้นฐานของ Switching Power Supply อ่ะตอนนี้เราก็มาดูนะครับข้อดีข้อเสียของมันนะครับข้อดีข้อเสีย เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย นะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับอันนี้นะครูจะไม่อธิบายนะครับนักศึกษาก็ ดูดูแล้วก็จดจดไปนะครับนะข้อดีข้อเสียนะครับ นะข้อดีข้อเสียของแหล่งจ่ายไฟแบบธรรมดากับแบบ switching อันที่หนึ่งนะขนาดของหม้อแปลงธรรมดาใหญ่กว่าหนักกว่าอันที่สอง ราคาของหม้อแปลงแบบธรรมดามีค่าแพงกว่า นะ อันที่สาม สัญญาณรบกวนของหม้อแปลงแบบธรรมดามีค่าสนามเหล็กมากกว่า นะ อันที่สี่ ความซับซ้อน นะความซับซ้อนของ Switching Power Supply ครับนะนี่คือข้อดีข้อเสียนะครับนะความซับซ้อนของ Switching Power Supply นั้นมีเยอะนะแล้วก็ซับซ้อนมากกว่า หาอะไหล่ยากบางชนิด นะ แล้วนะข้อดีข้อเสียนะฮะไฟรั่วนะสังเกตนะครับ Switching Power Supply นี่ส่วนมากนะฮะ เรา เราสังเกตเราเอาไขควงไปแตะนะเครื่องใช้ไฟฟ้าประเทศนะนะอย่างคอมเนี่ยนะเห็นชัดเลยจะมีไฟแดงๆนะครับเพราะมันมีการแล้ว มีการไฟรั่วมัน มันจะ rectify ความถี่สูงนะฮะ ต่อมา Switching Supply มีเสถียรภาพดีกว่า นะอันนี้นะก็ไปอ่านเอาเอง นะ นี่คือข้อดีข้อเสียนะครับนะ นะข้อดีของลัก Power Switching Power Supply นะอีกอันหนึ่งนะความทนทานของหม้อแปลงธรรมดาดีกว่าเพราะ ทนทานกว่า นะ ประสิทธิภาพหรือการสูญเสียของพลังงานของ Switching Supply มีประสิทธิภาพดีกว่า ทำงานได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะหม้อแปลงธรรมดาทำได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่เก้า การรักษาแรงดัน Output Switching Power Supply จะรักษาระดับแรงดัน Output ดีกว่าในกรณี ที่อะไรครับหม้อแปลงไฟฟ้าแบบธรรมดาไม่มีวงจร regulator เข้ามาช่วย อันที่สิบนะโหลดไว้ต่อสัญญาณรบกวน สิบเอ็ดถ้าต้องการลดขนาดของ น้ำหนัก น้ำหนัก และพื้นที่นะครับควรใช้ Switching Power Supply นี่ก็คือข้อดีข้อเสียของ Switching Power Supply นะครับ